สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะ ก็ จะมาแนะนำเกมนะคะ เป็นเกมงูนะคะ แต่มันเป็นแบบ ออฟไลน์อะค่ะ คือเพื่อนๆสามารถเล่นได้แบบ สมมุติว่า เราเกิดต้องไปทำธุระอะไรเงี้ย ก็สามารถแบบ stop ไว้ แล้วก็มาเล่นต่อได้แบบ มันเป็นเกมออฟไลน์แบบชิลๆอะค่ะ นะคะ ชื่อเกม Worm Zone นะคะ ในเกมนะคะ ก็จะมีแบบตู้เสื้อผ้านะคะของหนอนเนี่ยตรงนี้นะคะ กดเข้ามาก็จะมีแบบให้เลือกนะคะ ว่าตัวหนอนสีไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถ เลือกได้นะคะ ตามเลเวลของเรานะคะ ใช่ แล้วก็จะมีแบบว่าให้เก็บเหรียญเนี่ยค่ะ เก็บเหรียญ ตรงนี้ แล้วก็จะมีให้เลือกแบบสีผิว การตั้งค่าสีสันนู่นนี่นั่น หน้าตาก็คือสามารถเล่นได้ ก็คือสามารถ แต่งได้ตามใจเราเลยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแบบเป็นการตั้งค่ามีพื้นหลัง เราอยากเปลี่ยนพื้นหลัง เราถนัด สีอะไร สีดำ สีฟ้า สีไหนก็แล้วแต่เรานะคะ แต่ว่าอย่างไอนะคะ ไอชอบสี ฟ้าค่ะ ฟ้าออกน้ำเงิน อาหารก็จะมีให้เลือกแบบนี้ แล้วแต่ ของเราเอาเป็นขนมละกันนะคะ เป็นของหวานนะคะ เราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ก็คือไปที่การต่อสู้นะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เขาเพิ่มโหมดมาค่ะ เปลี่ยนเป็น มันจะมีแบบว่าเล่นแบบ Infinity ก็คือกินไปเลยเรื่อยๆ แบบ ถ้าไม่ชนก็ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับเวลา ก็คือจะมีเวลาในการกินนะคะ หมดเวลาก็คือจบนะคะ เราเลือกแบบ Infinity ก่อนเนาะ ไป เพย์ค่ะ มีวิดีโอนะคะ เดี๋ยวก่อน ข้ามมันก่อน โอเค เสร็จแล้ว
มากินข้าวด้วยกัน
เราก็
ฮะ
เลือก
ฮะ
เล่น
ฮะ
เลือกกินได้เลยค่ะ
ฮะ
อะไร
พวกใคร
พูดคนเดียวอยู่
เฮ้ย
อัดเกมอยู่ เป็นไรเนี่ย
อะไร เรื่องหล่อหรือเปล่า
<laughs> แล้วก็ <laughs>
เหี้ย ดูคนเดียว
นี่ แต่ว่า
แต่ว่า
ไอ้งูที่เล่น
ไอ้ก็ฮังกันเตซิ
คือว่าเขาอัดเกมอยู่
อะไรขอโทษครับ
ก็คือไอ้ด้านซ้ายอะค่ะ ก็จะแสดงผู้เล่นนะคะ ว่าตอนนี้มีทั้งหมด ในสังเวียนก็คือ ผู้เล่นนะคะ ผู้เล่นก็คือจะมีคนเล่นจริงๆด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกต่างชาติเล่นนะคะ นั่นแหละค่ะ ข้างขวาก็จะเป็นแมปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป
ข้างซ้ายล่ะ ข้างซ้ายเป็นของเธอเปล่า
อะไรเนี่ยจะป่วนทำไม อัดเกมอยู่
แหมที่กูอัดเกมนะมึงตตีกูมากเลย
นี่เราเจอศพไร้ญาติ เราก็มากินมันเลย
อร่อยเปล่า
ศพไร้ญาติ
มากินข้าวมันไก่
เย้เย้เย้กิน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 
เย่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 
นะคะ เดี๋ยว
เย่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 
นี่อันนี้ก็คือ
ไก่นะครับ
แม่เหล็กค่ะ แม่เหล็ก ใช่ ลืมบอกอย่างหนึ่งนะคะ ในเกมจะมี mission ให้เราทำด้วยนะคะ ให้เราเล่นนะคะ ก็คือด้านบนตรงกลางเนี่ยค่ะ ที่เป็นหีบอะค่ะ เขาจะมี mission มาให้เรา อย่าง mission ตอนนี้ที่ได้ก็คืออะไรนะ เดี๋ยวนึงขอกินก่อน กิน 8,500 ของอร่อย ก็คือเก็บให้ได้คะแนน 8,500 คะแนน แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ของภารกิจสำเร็จแล้วเห็นไหม อ้าว หนูก็ตายแล้วเรียบร้อย เราไปดูกัน ก็ไปที่เมนู นี่ตรงนี้ แล้วก็ เอ้า ทำไม มันถึงไม่ให้เราปลดล็อก ทำไมปลดล็อกถึงต้องใช้อันนี้ อ้าว เดี๋ยวนะ เข้าผิดเหรอ อยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะคะ เนี่ยไม่ชอบโฆษณาเลยอะ พอเราดูโฆษณาจบเมื่อกี้นะคะ มันก็จะมาให้เราเปิดของขวัญ แต่จริงๆแล้วเมื่อกี้ เราทำ mission สำเร็จแล้ว มันจะให้เราเลยนะ แต่นี่ก็งงๆอยู่ว่าทำไมมันถึงไม่ให้เนาะ อันเนี้ย ถ้าเรากดตรงเนี้ย ดูวิดีโออะค่ะ มันจะฟรีขนาดให้เราคูณ5 แต่ว่าเราไม่ต้อง เพราะว่าเราจะไปเล่น เราจะไปเล่นกินเอง อันนี้ต่อไปเราก็ลองมาเล่นแบบ กำหนดเวลาบ้างนะคะ กำหนดเวลามันก็ เนี่ยค่ะ ด้านขวาตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยนะคะ ก็จะมีบอกว่าเราเล่นได้กี่นาทีนะคะ ตอนนี้ก็คือ 6 นาทีนะคะ 6 นาที 47 48 แล้วมันก็มี mission มาให้เราอีกแล้ว สะสม 40 เหรียญ 40 เหรียญทองอะค่ะ เราก็ไปหานะคะ แต่ว่าจะสะสมทันไหมอะ ไม่ทันหรอก แค่ 6 นาที สีฟ้าอันนี้คือ กินไปแล้ว มันจะได้คะแนนคูณ 5 นะคะ กินไป กินไป ถ้าเราใช้ เนี่ย เร่งความเร็วของตัวหนอนนะคะ พลังนะคะ มันก็จะลด เรื่อยๆนะคะ ลดเร็วกว่าปกตินะคะ อุ๊ย แบบไม่ได้เล่นนานต้องขออภัยในความแบบซื่อบื้อด้วยนะคะ เวลาเราอยู่ 10 อันดับแรกอะ เขาก็จะขึ้นเตือนให้เรานะคะ นี่ฆ่าตัวหนอนได้แล้ว เขาก็จะบอกเรามากินสีเหลืองก่อน สีเหลืองคือตัวขยายนะคะ ทำให้เรามองเห็นแผนที่มองเห็นอาหารมุมกว้างขึ้น อันตัวสีเขียวนี้ก็คือจะทำให้งูวิ่งไวขึ้นนะคะ เราก็ไป ปึ๊บ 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 หมดแล้ว ไอตัวขยายให้มันกว้างขึ้นหมดแล้วนะคะ อ้าว อ้าว ตายไหม ตายไหม สรุปตายปะ <laughs> ไม่ตายนะคะ ไม่ตาย ปึ๊บ ปึ๊บ ก็อาจจะเวียนหัวนะคะ สีม่วงนะคะ ที่กินไปเมื่อกี้ก็คือ มันก็จะบอกตำแหน่งไอ้ที่มีศพนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เอ้า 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 เกือบไปแล้ว จะบอกตำแหน่งที่มีศพ ไอ้ตัวแดงๆกากบาทอะ ในแผนที่อะ กินเหรียญทอง ว่าจะปะฮึบปะเฮ้ย เกือบไปแล้ว ปะจะเฮ้ย เอ้ย เอ้ย กินอันนี้ก่อน เราจะได้คูณ5 จะได้โตไวๆนะจ๊ะ มีอีกไหม มีอีกไหม ที่บ้านเธอมีอีกไหม มีอีก โอ้ย โดนกิน โดนแย่งอ่ะ อันเนี้ยจะทำให้เลื้อยไวขึ้นนะคะ ไอ้ เอ้ย <laughs> โดนซะละ น้องส้มเอ๋ย ส้มหยุด หยุดสิ หยุดแล้วแหละ ต้องหยุดแล้วแหละนาทีนี้ หยุดโดยมี <laughs> ตายซะ ตายซะ อ่ะ อ่ะ อย่าบอกว่าจะมาไปดีกว่า คือเกมเนี้ยนะคะ จะแบบเล่นแบบเพลินๆนะคะ ไม่ได้เล่นโหด ไม่ มันไม่โหดอะ เหมือนไอ้เกมอีกเกมนึง ไอ้เกมต้นฉบับของเขาอะ มันไม่โหดเท่า โอ้ย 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 เหมือนมีศพ เหมือนมีศพ ภารกิจสำเร็จแล้ว อาจจะปะ ขอกินด้วย ขอกินหน่อยจี โอ้โห ตรงนี้ศพเพียบเลย มีสงครามมาก่อนนะคะ มีสงครามกันมาก่อนนะคะ เฮ้ย ขอกินนี้ โอ้ย เกือบไปแล้ว เนี่ยค่ะ เอาเวลาเราเหลืออยู่ 3 นาทีนะคะ เราเร่งนิดนึง เราต้องเร่งนิดนึงนะคะ จริงๆเราอยากได้ไอ้คูณ5อีกนะ ตัวเราจะได้แบบยาวๆนะ อ้าว ฉันฆ่าใครตาย ฆ่าแบบไม่รู้ตัว อ้าว นี่เหรอ กิน กิน นี่ค่ะ ตรงนี้ ดีมาก นะคะ ก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนชอบ เล่นเกมที่แบบเพลินๆ เราสามารถสต็อปก็ได้อะไรเงี้ย มันดีตรงนี้เนี่ยแหละ แบบหยุด แบบหยุดอะไรเงี้ย มันดี แล้วเราก็มาเล่นต่อแบบเพลินๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไรอ่ะ ดีกว่าไปหัวร้อนแล้วก็แบบ โมโหอะไรเงี้ย เล่นแบบเอาเป็นเอาตายเงี้ย อะไรอย่างนี้ก็จะไม่น่ารักนะคะ ตอนนี้เราอยู่อันดับ3แล้ว ทำไมไวจุงเบย เราอยาก เอ้ย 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 โหย ตกใจหมดเลยเว้ย <laughs> มีไอ้เจ้าตัวเล็ก ไอ้เจ้าตัวเล็กเนี่ย เธอน่ะแว้นไง เธอก็ต้องหลุดโค้งมาชนดิฉัน <laughs> เข้าใจแหละ สงสัยอยากโตอ่ะ เด็กๆอะก็อยากโตนะ ก็เลยแหกโค้งมาชนเลย เอ้ยหมา อ้าว โอ้ย โอ้โห โอ้ย อื้อหือ มันช่างหวานอะไรอย่างนี้ โอ้ย โอ้ย อร่อย อร่อย โอ้โห อื้อหือ โอ้โห คุณพี่ คุณพี่ <laughs> คุณพี่มัวแต่ช้า คุณพี่ คุณพี่คะ คุณพี่ คุณพี่เขียว เสร็จ เสร็จ เนี่ย เกมนี้มันแบบ เอ้ย มันแบบ มันดูเหมือนเราแบบ อุ๊ย เก่งจุงเบย อะไรเงี้ย เพราะว่าในเกม มันจะแบบ งูจะแบบซื่อๆอะ แบบ อุ๊ย อุ๊ย ตกใจหมดเลย นึกว่าชนละ งูมันจะแบบซื่อๆอะ เหมือนเราแบบ เฮ้ย เราโหดว่ะ เราเก่งว่ะ ไม่ต้องไปปาดอะ มีอาหารให้กินตลอดอะ แบบ ถ้าได้ที่1เนี่ยก็พอจะ โอ๊ย เวลาเหลือน้อยแล้วจ้า เอามาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ที่1ไหมนะคะ ที่1มันเท่าไหร่ 700,000 โห ไปเก็บไอ้คูณ5ก่อน นี่ไง คูณ5มาละ ถ้าเราได้คูณ5นะ ตัวเรามันก็จะใหญ่ไวขึ้น เพราะฉะนั้นนะ เราต้องไปหาคูณ5กินเรื่อยๆ เราถึงจะ ได้ที่1เนาะ นี่ไง นี่ไง เจอละ เจอละ เอ้ย ได้คูณ5กับตัวขยายไงดีนะ ดี เนี่ย ไอ้สีฟ้าตายดิ จะได้กิน ไม่แกล้งละ เราไปหา ตาย มันต้องตาย ตายแน่ๆ เจ้าฟ้า นั่นไงว่าแล้ว อึ๊บ อึ๊บ กิน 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 อยู่ที่2แล้วเห็นไหม ไวมาก เพราะว่าเรามีคูณ5ไง คน เห็นปะ เล่นแล้วบันเทิงอ่ะ เอ้ย ไม่ต้องซีเรียสเลยอ่ะ เราหาเกมเล่นที่มันบันเทิงเนาะ เพราะว่า เกมบางเกมมันทำให้เราเครียด เราต้องเล่นเกมที่ทำให้เราผ่อนคลาย แต่มันก็เครียดอยู่นะ แต่ว่า อ้าว ไม่ โอ๊ย ตกใจหมดเลย แต่ก็ไม่ได้แบบเท่าเกมอื่นๆนะคะ เวลาจะหมดแล้ว คุณพี่ เวลาหมดค่ะ อุ๊ย ได้ที่หนึ่ง <laughs> ที่หนึ่งเหรอ เออ เนี่ยแรงหนึ่ง ไม่ละ ขอบคุณ โอเค อุ๊ย ไม่ได้อยากดูวิดีโอเลยอะ ทนดูไปก่อนแป๊บหนึ่ง ก็นะคะ วันนี้นะคะ น้องไอก็มาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ เท่านี้เนาะ นะคะ โอเค ถ้าใครอยากโหลดมาเล่นนะคะ ก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะคะ เกม Worm Zone นะคะ นี่ ชื่อตามนี้เลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ